ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย
ใช้ไม่ได้จริงๆเจ้านายนั้นไม่ยอมกินข้าวมา3 วัน แทนที่จะโทรบอกฉันน่ะกลับทำนิ่ง
บุงาบอกแล้วค่ะว่าจะโทรหาท่าน แต่เธอก็ไม่ยอมค่ะ
แล้วทำไมไม่แอบโทรนี่ ถ้าหลานฉันเป็นศพอยู่ในห้องนะ แกเอ้ย ฉันจะสับแกให้เละเอาไปทิ้งหน้าผาให้อีแร้งมันกินซะ
บุงาขอโทษค่ะ บุงาเอาอาหารไปให้เธอทาน แต่เธอก็กลับตบหน้าบุงากลับมา แล้วเธอก็ล็อกห้องค่ะไม่ยอมให้ใครเข้าไป
อ่ะ ไปเชิญเธอลงมานะบอกว่าฉันน่ะมาพบ
คุณออนคะ ท่านยุทธมาหาค่ะ ท่านรออยู่ข้างล่างนะคะ คุณออนคะ
ว่าไงบุหงา
เงียบค่ะไม่ตอบอะไรกลับมาเลย ทุกครั้งท่านยังเขวี้ยงของกลับมาให้บุหงาอุ่นใจบ้างค่ะ สรัน ลาก่อนนะคะสรัน
ออน ออน โอ้ยออนออนทำอะไรเนี่ย ทำไมออนถึงทำอย่างนี้ฮะ ใครทำหลานอาให้เป็นอย่างนี้บอกมา อาจะสั่งสอนมัน เอาให้ถึงตายเลยก็ได้
เปล่าค่ะคุณอา
ไอ้พ่อเลี้ยงสลันทำให้หลานเสียใจใช่ไหม
เปล่าค่ะ
มีคนบอกอาว่ามันแอบแต่งงานแล้วเงียบๆ
ใช่ค่ะคุณอา4 เดือนแล้วล่ะค่ะ
อาจะส่งคนไปฆ่าไอ้พ่อเลี้ยงสลัน
อย่านะคะคุณอา
ถ้าอย่างนั้นก็ฆ่าเมียมันซะสิ
อะไรนะคะ
ถ้าเราฆ่าเมียให้มันตาย เราจะได้มันกลับคืนมา ฆ่าวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
ขอบพระคุณคุณอามากเลยนะคะ แต่ถ้าหนูต้องการคุณอาทำ หนูจะรีบบอกคุณอาทันทีเลยล่ะค่ะ
หลานรักของอา กลับขึ้นไปข้างบนแล้วแต่งตัวให้สวย ออกไปเผชิญหน้ากับศัตรู ยิ้มให้มัน ทำให้มันตายใจ แล้วฆ่ามันซะ
ตุ๊กตาของลูกตาลสวยไหมคะคุณแม่
<laughs> สวยมากค่ะ ลูกตาลน่ะฝีมือเยี่ยมมากเลยนะคะ
ทำไมคุณแม่ไม่ไปเฝ้าคุณพ่ออีกคะ คุณพ่อคอยคุณแม่ทุกวันค่ะ
พิมพิกา อ่ะ ไปสั่งทำตุ๊กตา300ตัวจากคุณนายท่านผู้ว่า
ขอบพระคุณมากนะคะ
ยินดีด้วยนะ สินค้าของเราน่ะถูกสั่งซื้อไปขายต่อจนเกลี้ยงเลย
ค่ะ
แต่ฉันจะบอกเธอไว้นะ ว่าเราทำแค่สนุกสนุก เพื่อให้ครอบครัวคนงานมีอาชีพเสริมเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำจริงจัง
ลูกตาลคะ เดี๋ยวลูกตาลเนี่ยเอาตุ๊กตาไปให้พี่แจมดูนะคะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ย พิมคิดว่าจะยึดไว้เป็นอาชีพนะคะ อีก8 เดือนเนี่ย พิมก็ต้องไปละ พิมจะได้มีอาชีพไปเลี้ยงตัวเองไงคะ
ไม่จำเป็นมั้ง
จำเป็นสิคะ
นี่เธอคิดจะไปจริงๆเหรอ
ค่ะ
แม่เลี้ยงเจ้าแม่เลี้ยงเจ้า
อะไร
พ่อเลี้ยงอาการบดีเลยเจ้า
พ่อเลี้ยงเป็นอะไร
ช็อกนะเจ้า
ช็อก
ตายละ
โธ่ เดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตไปดูอาการพ่อเลี้ยงก่อนนะคะ
แม่เลี้ยงเจ้า
อะไรล่ะ
ส้มเช้งบอกเข้าใจเลยนะเจ้า
แกไม่เข้าใจอะไรอีกล่ะ
ก็พ่อเลี้ยงอาการช็อกแล้วทำไมพ่อเลี้ยงยังโทรศัพท์มาด้วยตัวเองได้ด้วยล่ะเจ้า
<laughs> น้องโง่เอ้ยงั้นแกก็โง่ต่อไปเถอะ แล้วจะเที่ยวไปบอกใครนะ ว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนโทรศัพท์มาบอกด้วยตัวเองน่ะ เข้าใจไหม
เจ้า
เข้ามาสิจ้าทูลหัว ผมรอจนแทบใจจะขาดอยู่แล้ว
สรันขา
อรพิม
ขาสรัน สรัน
โอ้โห โอ้ย
ออนคิดถึงคุณที่สุดในโลกเลยค่ะออนก็ใจจะขาดเหมือนกันนะคะ ออนไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะออนมีธุระด่วนอายุนั่นสิคะให้ออนไปประชุมที่สิงคโปร์ออนเพิ่งกลับมาเดี๋ยวนี้เองค่ะ นี่คุณเป็นยังไงบ้างอะคะ เจ็บไหมคะ ออนเป็นห่วงคุณจังเลยอะค่ะ ออนเป็นห่วงคุณที่สุดเลยค่ะ
อ้าว สวัสดีครับผมมาขอพบพ่อเลี้ยงสลันครับ
ห้อง306ค่ะ อ๋อ นั่นไงคะแม่เลี้ยงภรรยาของพ่อเลี้ยงเดินมาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เลี้ยง
สวัสดีค่ะ
ผมจะมาขอสอบปากคำแม่เลี้ยงกับพ่อเลี้ยงไม่ทราบว่าสะดวกไหมครับ
ค่ะเชิญที่ห้องเลยค่ะ
ออนช็อกเสียขวัญหมดเลยนะคะ สรันขา ออนสาบานได้นะคะถ้าออนอยู่ตรงนั้นด้วยออนจะไม่ยอมให้คุณถูกยิงแบบนี้เป็นอันขาด ออนจะแอ่นอกรับลูกปืนแทนค่ะ
ขอบคุณมากอรพิม แต่ผมแปลกใจอยู่นิดนึง ว่าตอนเกิดเหตุ คุณน่าจะอยู่แถวแถวร้านขายตุ๊กตาของพิมพิกา แต่ทำไม ไม่มีใครเห็นคุณ
ออนอยู่นะคะสรัน แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นออนเองอะ และอีกอย่างหนึ่งออนก็ไม่อยากจะเข้าไปแทรกแซง ขืนว่าออนเข้าไปจุ้นจ้านเนี่ยมันจะดูไม่ดีนะคะ พิมพิกาเอง ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ เพราะว่าเธอเป็นภรรยานะคะ สรันค่ะ เรารักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะคะ ออนเสียใจจริงๆค่ะที่ไม่ได้ดูแลคุณ ออนขอโทษนะคะ นะคะสรัน
<coughs> ขอโทษครับ
ตำรวจ
ครับตำรวจครับ ผมจะมาสอบปากคำพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงครับ
งั้นเชิญเลยค่ะคุณตำรวจสรันขางั้นเดี๋ยวออนขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะ
นี่ไงคะคุณอรพิม คนที่คุณตำรวจถามถึงนะคะ วันก่อนที่อยู่กับพ่อเลี้ยงก่อนที่พ่อเลี้ยงจะถูกยิง
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อ